สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Fund for Fun นะครับหนึ่งในรายการคุณภาพของ Kaohoon TV Online นะครับที่จะพาคุณไปเจาะลึกนะครับกับธุรกิจจัดการกองทุนนะครับสำหรับชาวกองทุนโดยเฉพาะนะครับ คุณผู้ชมอยู่กับผมธนะชัย ณ นครนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เราอยู่กับทางด้านดรฟอร์นะครับ สวัสดีครับดรฟอร์ครับ
สวัสดีครับพี่โจและสวัสดีชาวกองทุนทุกท่านครับ
ครับแหมวันนี้มีข้อมูลแบบจัดเต็มเช่นเคย ใช่หรือเปล่าครับ
แน่นอนครับทั้งสถานการณ์ความเคลื่อนไหวและข่าวเจาะลึกของธุรกิจกองทุนพร้อมรายงานการจัดอันดับผลตอบแทนกองทุนวันนี้เป็นคิวของกองทุนที่ลงทุนในหุ้นกลุ่ม Commodities Energy บอกเลยว่าผลงานของกองทุนกลุ่มนี้ไม่ธรรมดาครับ
ครับผมครับแม่ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามกับดรฟอร์กันเลยนะครับ
สัปดาห์นี้มีกองทุนใหม่ๆซิงๆมาแนะนำหนึ่งกองสำหรับผู้สนใจลงทุนในธุรกิจฟินเทคจากบลจ.ทิสโก้นะครับนั่นก็คือกองทุนเปิด Tisco FinTech หรือ T-FinTech ซึ่งเปิด ไอ พี โอ ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกองทุนความเสี่ยงสูงถึงระดับ หก ลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทครับ T-FinTech เป็นกองทุนรวมตราสารทุนเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุน บี จี เอฟ FinTech Fund ชนิดหน่วยลงทุน ไอ ทู ยู เอส Dollar เป็นกองทุนหลัก ซึ่งเน้นลงทุนในบริษัทที่มีรายได้จากการประยุกต์เทคโนโลยีในอุตสาหกรรมบริการทางการเงิน และนี่ก็คือจุดเด่นของ T-FinTech ครับ เพราะกองทุนหลักนี้บริหารจัดการโดย BlackRock Luxembourg เอส เอ บริษัทจัดการกองทุนขนาดใหญ่ชั้นนำของโลกครับสำหรับโอกาสเติบโตของธุรกิจฟินเทคในอนาคตนั้น Fitch Global ได้ประเมินว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การใช้จ่ายเงินผ่านระบบดิจิทัล e-wallet และ Debit Credit Card จะมีสัดส่วน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของธุรกรรมใน e-commerce เพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ พี ดับเบิลยู ซี ประเมินว่าปริมาณการใช้จ่ายโดยไม่ใช้เงินสดจะเติบโตขึ้นถึง สาม เท่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยมีกลุ่มคนรุ่นใหม่เป็นแรงขับเคลื่อนครับ มากันที่รายงานผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีที่ดีที่สุดของกองทุนต่างๆ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งเป็นคิวของกองทุนที่ลงทุนในหุ้นกลุ่ม Commodities Energy หรือสินค้าโภคภัณฑ์กลุ่มพลังงาน จากข้อมูลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยบริษัท Morningstar Research ประเทศไทยจำกัดครับ ผลตอบแทนอันดับหนึ่ง กองทุนเปิดทหารไทยออยฟันจากบลจ.ทหารไทย แปดสิบสี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง กองทุนเปิด เค แทม Oil Fund จากบลจ.กรุงไทย ตามมาติดๆที่ แปดสิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม กองทุนเปิด Tisco Oil Fund จากบลจ.ทิสโก้ เจ็ดสิบห้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ออยล์จากบลจ.ไทยพาณิชย์ เจ็ดสิบสามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับห้า กองทุนเปิด เค ออยล์จากบลจ.กสิกรไทย เจ็ดสิบสามจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับหก กองทุนเปิดกรุงศรีออยล์จากบลจ.กรุงศรี เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ อันดับเจ็ด กองทุนเปิด Tisco ยู เอส Oil จากบลจ.ทิสโก้ หกสิบเก้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ อันดับแปด กองทุนเปิด Tisco Oil Trigger จากบลจ.ทิสโก้ หกสิบเก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ อันดับเก้า กองทุนเปิด Asset Plus Oil จากบลจ. Asset Plus หกสิบแปดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และปิดท้ายอันดับสิบนะครับ กองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี International Oil Fund จากบลจ. เอ็ม เอฟ ซี กับผลตอบแทน หกสิบแปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไงครับพี่โจ้ ว้าวไหมครับ กับผลงานกองทุนกลุ่มนี้
ครับผมแม่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เด็ดมากนะครับฝากว่าเป็นข้อมูลสำหรับประชากองทุนนะครับที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆนะครับในการที่จะสร้างผลตอบแทนนะครับสำหรับการลงทุนผ่านกองทุนนะครับ
รายงานท็อป สิบ ผลงานกองทุนแบบนี้เรามีมาฝากกันทุกสัปดาห์ อย่าลืมติดตามกันนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้สำหรับดรฟอครับ
เช่นกันครับพี่โจ สวัสดีและลาก่อนทุกท่าน พบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปครับ
ในช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงของ Financing นะครับในสัปดาห์นี้เราจะ ไปสัมภาษณ์ดรสมชัยอมรธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ KTAM นะครับวันนี้หลักๆเราจะไปสอบถามคุณสมชัยเกี่ยวกับเรื่องของคำแนะนำการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของ กองทุนการประหยัดภาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็ตัวของ เอส เอส เอฟ นะครับไปดูคำแนะนำของบลจ.กรุงไทยกันนะครับ
ออฟฟิศคุณมีคนแบบนี้ไหม
เป็นไงบ้าง โปรเจกต์ใหม่ของลูกค้าที่ให้ไปทำ
ยากมากค่ะหัวหน้า
เสร็จหมดแล้วค่ะ
วันนี้ต้องสีแดงเท่านั้น
ถ้างานนี้ขายลูกค้าไม่ผ่านอ่ะเพราะเองเลย
ไหนขอดูข้อมูลสิ
น้องคะ คืนนี้ไปปาร์ตี้กับพี่เจด and the gang นะ
แล้วกองทุนแบบไหนจะเหมาะกับพวกเขา ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ที่ Facebook KTAM Smart Trade
กลับเข้าสู่ช่วงของ Fund Hunting นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสายกับทางด้าน คุณสมชัยแล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณสมชัยครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณธนชัยครับ
ครับนี่ เข้าไตรมาสสุดท้ายแล้วแป๊บเดียวเองกำลังจะเข้าแล้วนะครับผม ล่าสุดทางด้านบลจ.กรุงไทยมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการการจับพอร์ตในช่วงของปลายปีในช่วงของไตรมาสสี่นี้อย่างไรบ้างครับ
คือจะบอกว่าไตรมาสสี่ปกติน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีนะครับ
อืมครับผม
คือต้นต้นไตรมาสเนี่ยมันอาจจะแกว่งๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีผลจากเรื่องของ ช่วงช่วงที่มันไม่ดีมันจะเป็นสิงหากันยาอาจจะต้นต้นตุลาด้วยนะครับจะเป็น
ครับ
เรียกว่าเป็นเป็นความ seasonal weakness เลยเป็นความอ่อนแอตามฤดูกาลเลยนะครับว่าอะไรที่ไม่ดีก็แถวๆนี้แหละกันยานะครับก็อย่างที่เราเห็นตลาดในช่วงนี้นะครับ มันก็มีหลายประเด็นที่ที่ที่เข้ามากดดันเราเหมือนกันนะครับแต่เราคิดว่าไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเฟดเอยหรือเรื่องอะไรต่อไม่อะไรเอยเนี่ยแนวโน้มมันน่าจะ price ไปในตลาดแล้วนะครับแล้วก็พอมองข้ามไปถึงไตรมาสสี่เนี่ยมันก็น่าจะเป็นมองว่าเออเศรษฐกิจแนวโน้มดีขึ้นเนาะเรื่องของโควิดมันก็เริ่มดีขึ้นในหลายประเทศนะครับรวมถึงในประเทศไทยด้วยนะครับจำนวนคนฉีดวัคซีนก็น่าจะดีขึ้น นะครับการเปิดประเทศการเปิดประเทศก็ก็น่าจะเป็นข่าวที่ดีนะครับแต่ในแง่เราอาจจะไม่ได้หวังเรื่องของนักท่องเที่ยวเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่หลักๆคือเราอาจจะหวัง domestic demand มากกว่าคนไทยเนี่ยแหละที่ก่อนหน้านี้ล็อกดาวน์ใช่ไหมครับแล้วก็ทุกคนต้องอยู่กับบ้านไม่ได้จะออกไป จับจ่ายใช้สอยเราคิดว่าแนวโน้มตรงนี้เนี่ยน่าจะค่อยๆดีขึ้นในไตรมาสสี่
ครับผม
ซึ่งเพราะฉะนั้นเรามองว่าไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่ค่อนข้างดีนะครับก็ ก็อาจจะมองข้ามไปถึงอะไรนะ Santa Claus Rally January Effect อะไรประมาณนั้น
อืม ครับ
นะครับแต่ต้องต้องบอกว่าปัจจัยสำคัญที่เรามองเลยนะครับคือยังคงหนีไม่พ้นแหละเรื่องโควิดนะครับว่าเอ่อมันจะเป็นอย่างไรซึ่งภายใต้
อืม
assumption เราเนี่ย มันคงมี variant ใหม่ๆนะครับหลายๆคนอาจจะเป็นกังวลเอ๊ะมันจะมี variant ใหม่ๆหรือเปล่า
ครับ
นะครับซึ่งจุดที่ต้องติดตามก็คงตรงนั้นแหละว่า variant ใหม่ๆเนี่ยแล้วก็วัคซีนที่มีอยู่เนี่ยมันช่วยได้ไหม
อื ม ครับผมครับ
นะครับซึ่ง assumption ของเราเนี่ยเราคิดว่าเออ variant ใหม่ๆมันอาจจะมีเนาะแต่คนเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการใส่หน้ากาก ทิ้งระยะห่างทางสังคมเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถอยู่กับมันได้นะครับวัคซีนก็เป็นข่าวดีนะครับว่าก็สามารถที่จะควบคุมเรียกว่าจากร้อน จากหนักเป็นเบานะครับก็แทนที่จะเข้าโรงพยาบาลอาการหนักๆก็ทำให้อาจจะอยู่กับบ้านกักตัวอยู่กับบ้านแล้วก็ไม่ไปกระทบกระเทือนต่อ ศักยภาพของระบบสาธารณสุขที่ทำให้จำนวนห้องเต็มเต็มเหมือนในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งถ้าเป็นภาพอย่างนั้นเนี่ยเราก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเห็นว่าตัวภาพเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะดีได้ต่อเนื่องนะครับแต่ก็อาจจะต้องยังต้องชำเลืองชำเลืองมองเรื่องของโควิดสักนิดหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
ครับผมครับแล้วสถานการณ์แบบนี้นักลงทุนควรทำอย่างไรดีครับผม ฮะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนฮะตัดสินใจลงทุนเลยไหมครับหรือควรจะต้องมีการวางพอร์ตการลงทุนกันอย่างไรครับ
ที่ต้องเรียนว่าสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะครับอย่างแรกคือการไม่ลงทุน
อืม
การไม่ลงทุนถือเงินสดไว้เฉยๆเนี่ย
ครับ
หรือว่าเออรอจังหวะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นหรือกลัวกลัวอะไรต่อไม่ได้นะครับมันเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเป็น
อืม ครับผม ครับ
cash ซึ่ง cash ณวันนี้เนี่ยอ่ามันมันมันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อเรื่องของความอ่า
อืม
purchasing power นะครับว่าความกำลังซื้อของเราในอนาคตเพราะว่าจะโดน inflation กินไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราคิดว่าการลงทุนอย่างนี้มีความจำเป็นนะครับทุกคนก็ต้องมีพอร์ตการลงทุน
ครับผม
นะครับแต่ในตัวพอร์ตหน้าตาพอร์ตนั่นน่ะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับแต่ละคนเนี่ยการลงทุนมันก็ต้องอย่างที่พูดกันบ่อยๆนะครับอย่างที่บอกว่าแล้วแต่ความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะครับว่าถ้าเป็นคนที่
ครับ อืมครับผม
take risk ได้มากเยอะได้เยอะหน่อยนะครับอาจจะมีส่วนหุ้นเยอะหน่อยนะครับส่วนคนที่อาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยอยากจะ take risk เท่าไหร่นะครับอาจจะมีสัดส่วนหุ้นน้อยลงไปหน่อยนะครับแต่ทีนี้สัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยเราคิดว่าอย่างน้อยต้องมีเรื่องของการผสมสินทรัพย์เสี่ยงเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าณวันนี้เนี่ยสินทรัพย์ปลอดภัยเรื่องของดอกเบี้ยดอกเบี้ยเนี่ยต้องเรียนว่าต่ำจริงๆนะครับต่ำต่ำเป็นประวัติการณ์เหมือนกันนะเรามองข้ามไป
อืม
ปีสองปีสามปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
เราก็ยังมองภาวะดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมันยังอยู่กับเรา
อืมครับผมครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะสร้างผลตอบแทนเนี่ยมันน่าจะจากทางด้านสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่านะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันมีความผันผวนของมันใช่ไหมครับตลาดหุ้นเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง แต่ถ้าเราควบคุมมันให้อยู่ในปริมาณสัดส่วนที่พอเหมาะในพอร์ตการลงทุนเนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องของความผันผวนของพอร์ตโดยรวมของเราเนี่ยไม่ได้มากแล้วก็อยู่ในระดับที่เรารับได้
ครับผมครับครับผม พูดอ่ะมาถึงเรื่องปลายปีกันหน่อยนะครับหลายคนพูดถึงกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ Fund นะครับผมเห็นว่าล่าสุดเองตัวเลขกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ นี่มีภาพภาพรวมนะครับผมมีมียอดซื้อเข้ามาค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะครับตรงนี้บลจ.กรุงไทยมีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
คือก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ปกติปลายปีเราก็จะมี
อืม
seasonal เนาะ
ครับผมอืม
ว่าจะซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ซื้ออะไรแบบนี้เลยนะครับเพื่อใช้ในการลดหย่อนภาษีนะครับ
อืม
แต่อยากให้บอกว่าเรื่องของการลดหย่อนภาษีเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยรองนะครับ
อืมครับ
เอ่อไม่อยากให้มองตรงนั้นแม้ว่าโอเคมันอาจจะมีความสำคัญของบางคนนะครับแต่
ครับ อืม
ปัจจัยหลักๆเนี่ยมันมันมันคือด้วยชื่อของมันก็บอกนะครับเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ เป็นการออมระยะยาวนะครับเพื่อการเกษียณนะครับเราเพื่อที่จะเป็นเงินสำรองสำหรับเราเนี่ยแหละสำหรับเวลาใช้ชีวิตหลังจากการเกษียณเนี่ย
อืม อืม
เราก็อยากจะมีเม็ดเงินสักก้อนใช่ไหมครับเพราะว่าพอเกษียณไปแล้วเนี่ยมันคือการเกษียณคือการที่ไม่ได้ทำงานต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะมีเม็ดเงินสักก้อนหนึ่งที่จะใช้จ่ายในช่วงนั้นนะครับที่รายได้เราไม่มีละเพราะฉะนั้นหลักๆเงินที่เราจะได้เนี่ยคงมาจากเรื่องของเงินปันผลหรือว่ารายได้จากการลงทุนพวกนี้เนี่ยฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้จ่ายในอนาคตนะครับอยากให้มองเป็นมุมแนวนั้นมากกว่านะครับซึ่งอย่างที่คุณธนชัยเรียนนะครับหลังๆต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับเราเริ่มเข้าใจแล้วเรื่องของการออมระยะยาวนะครับการออมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือเพื่อหลังการเกษียณนะครับก็จะเป็นจุดที่สำหรับออมเพื่อเรื่องตรงนั้น
ครับ อืม ครับ ครับผม
แต่ทีนี้จุดที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นกระบวนการเรียนรู้นะครับคิดว่านักลงทุนก็เรียนรู้เหมือนกันว่าไอ้การที่ไปกระจุกตัวซื้อปลายปีเนี่ยมันบางทีเราอาจจะไม่ได้ของแพงเนาะ
อืม ครับผม
ปกติคนก็จะไปไล่ซื้อในช่วงนั้นนะครับ เราจะเริ่มเห็นโฟลที่เรียกว่าการกระจายการซื้อสิ่งที่เราแนะนำมาโดยตลอดนะครับที่เรียกว่า dollar cost average เนี่ยคือเราไม่รู้หรอกว่าปลายปีเนี่ยมันอาจจะได้ของแพงหรือของถูกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กระจายซื้อทั้งปีอาจจะแบ่งเป็นสิบสองก้อนซื้อเดือนละก้อนอะไรเงี้ย
อืม ครับผม
ซึ่งเราเริ่มเห็นแนวโน้มอย่างนั้นมากขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีว่านักลงทุนเนี่ยได้รู้ได้เข้าใจนะครับว่าบางทีการไปซื้อปลายปีเนี่ยเม็ดเงินกระจุกตัวกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะดันดัชนีขึ้นไปเราก็จะได้ของที่แพง
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการกระจายซื้อในช่วง ในช่วงตลอดทั้งปีเนี่ยเราทำ
ครับผม
dollar cost average เนี่ยมันก็ทำให้ราคาเฉลี่ยของเราเนี่ยถูกลงนะครับ
อืมครับผม
ซึ่งส่วนการลงทุนว่าเราจะลงทุนอะไรเนี่ยอันนี้ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับเราก็จะมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เป็นหุ้นไทย
ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เป็นเรื่องของตราสารหนี้นะครับอย่างหุ้นไทยเราก็จะมีหลายกองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
passive ความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงสูง นะครับหรือกองต่างประเทศที่เป็น global เนี่ยก็จะมี global ที่ล้อกับดัชนีนะครับหรือว่า global เฉพาะประเทศเลยจีนอะไรต่อมีอะไรหรือเป็นเฉพาะจีนเรื่องเทคโนโลยีอะไรเงี้ยเราก็จะมีกองพวกนี้ให้ให้เลือกให้นักลงทุนได้คัดสรรค่อนข้างมากนะครับหรือถ้าเกิดว่าใคร ไม่แน่ใจว่าจะลงทุนอะไรดีนะครับเราก็จะเสนอกอง
อืม
ที่เรียกว่ามั่งมีสีสุขนะครับเป็นสี่กองของเรานะครับมั่งคั่ง มีทรัพย์ศรีสิริแล้วก็สุขใจนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นกองที่มี fund manager เนี่ยมาคอย allocate ให้เรานะครับว่าอย่างมั่งคั่งเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงสูงนะครับงั้นสัดส่วนหุ้นเนี่ย น่าจะสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เราพูดตั้งแต่แรกว่า เลือกกองให้เหมาะกับความเสี่ยงของนักลงทุนแต่ละท่านเนี่ยเราก็จะมีกองพวกนี้เหมือนเป็นแบบแบบมาเสิร์ฟให้นะครับว่า fund manager ก็จะเลือกว่าในในกองที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยเขาควรที่จะลงอะไรบ้าง หรือกองสุขใจที่ความเสี่ยงต่ำเนี่ยสัดส่วนหุ้นน่าจะอยู่สักประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยควรที่จะลงอะไรบ้างอันนี้ก็ fund manager ก็จะเลือกให้นะครับอันนี้อาจจะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่เออไม่รู้ว่าจะลงอะไรดีหรือว่า
อืมครับ
ใช้เอาเวลาไป ทำมาหากินอย่างอื่นแทนที่จะมาลงทุนอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
ดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นกองที่ใช้ความรู้ความสามารถของ fund manager เข้ามาช่วยบริหารให้
อ่าครับผมครับแล้วกองทุน
นะครับ
เอส เอส เอฟ อ่ะครับผมตอนนี้มีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับผม
ก็ เอส เอส เอฟ ก็เป็นกองที่ระยะเวลาการถือครองค่อนข้างนาน
ครับ
นะครับสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะ
อืม
objective อาจจะต่างจาก
อืม
อาร์ เอฟ สักหน่อยครับอาร์เอฟนี่ชัดเจนนะครับไปใช้ตอนอายุห้าสิบห้านะครับ
ครับผม ครับ ครับ
เอ่อหรือว่าห้าปีหลังจากที่ลงทุน
ฮะ
ซึ่งมันเป็นเพื่อการเกษียณนะครับส่วน เอส เอส เอฟ เนี่ยมันเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับถามว่าเหมาะกับใครนะครับถ้าคนที่อายุใกล้เกษียณแล้วอาจจะไปมองแถว
อืม
อาร์ เอฟ อะไรพวกนี้จะจะชัดเจน กว่านะครับ เอส เอส เอฟ อาจจะเหมาะกับสำหรับเด็กที่ เป็นการเหมือนเป็นการเรียนรู้ด้วยนะครับว่าการลงทุนระยะยาวถ้าเกิดว่าลงทุนกับสินทรัพย์เสี่ยงอย่างผลตอบแทนมันได้ชัดเจนจริงๆนะ
ครับ อืมครับผม
ก็จะเหมาะกับเด็กระยะสั้นๆมากกว่านะครับซึ่ง
ครับ
ซึ่ง ตัวกองที่มีให้เลือกเนี่ยของเราก็หลากหลายนะครับหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศอะไรเงี้ย
อ่า ครับผม
ก็มีเหมือนกันหรือว่า format อย่างที่เราเมื่อกี้เรียนไปนะครับว่าเป็นมั่งมีศรีสุขมี fund manager มาจัดพอร์ตให้ตามความเสี่ยงเนี่ย
ครับผม อืม ครับผม
ก็เป็นก็มีอยู่ในเวอร์ชันที่เป็น เอส เอส เอฟ เหมือนกัน
ครับผม
นะครับลองติดต่อได้นะครับ
ครับ ครับผมครับอ่ะเดี๋ยวมาถึงตรงบลจกรุงไทยเลยกันครับขออนุญาตแนะนำกองทุนอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมว่า เอ่อแต่ละกองทุนเนี่ยชื่อกองทุนอะไรบ้างนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อผลตอบแทนมันอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อรายละเอียดต่างๆนะครับผมฮะของบลจกรุงไทย อืม
คืออย่างถ้าพูดเรื่องของมั่งมีศรีสุขนะครับคือเราจะมี
ครับ
กองทั้งที่เป็นเวอร์ชัน อาร์ เอฟ เป็นเวอร์ชัน เอส เอส เอฟ มีแบบที่จ่าย
อืม
dividend แล้วก็มีแบบที่เป็นคลาสที่ accumulate นะครับก็คือ
ครับ
สะสมไปเรื่อยๆนะครับเป้าหมายการลงทุนคือ สามห้าเจ็ดเก้า นะครับ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับสุข ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสีนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับมีแล้วก็ตัว ตัวมั่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในปีที่ผ่านมาเราก็ทำได้ตามเป้านะครับปีนี้นะ ตัวเลขประกาศล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าทำได้สองกองแล้วนะครับมั่งกับมีนะครับก็ได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่ากับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า
ครับ
ส่วนอย่างที่บอกนะครับคือภาวะตลาดตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำนะครับเพราะฉะนั้นกองที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ยโอกาสที่จะทำได้ต่ำกว่าเป้าเนี่ยก็ก็ก็เยอะนะครับแต่ถ้าอย่างบอกกองสุขเนี่ยตอนนี้ก็ได้ประมาณ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับตัวเลข เอ็น เอ วี ที่ประกาศล่าสุดซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าการไปลงทุนในกองตราสารหนี้หลายๆกองนะครับก็อาจจะเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนที่มีความเสี่ยงต่างๆต่างๆกันไปนะครับ
ครับผม ครับผมครับ อ่ะสุดท้ายนะครับขอ คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับให้กับทางด้านคุณผู้ชมนะครับแล้วก็นักลงทุนหน่อยครับในช่วงที่ พูดคือคือสถานการณ์ทุกอย่างมันกำลังดีขึ้นนะครับผมต้องต้องต้องลงทุนต้องอะไรอย่างไรต่อกันดีครับ
ครับก็ถ้าบอกว่าภาพรวมๆนะครับก็ต้องบอกว่าความผันผวนของตลาดก็ยังมีอยู่นะครับตลาดกับความผันผวนเนี่ยเป็นสิ่งที่สิ่งที่อยู่คู่กันจริงๆนะครับ
อืมครับครับ ครับ
แต่การลงทุนอย่างที่เรียนตั้งแต่แรกนะครับเราก็ยังต้องลงทุนอยู่นะครับเหมาะกับพอร์ตให้เหมาะสมกับสิ่งที่เรา
อืม
เหมาะต้องการนะครับคือ ถ้าใครกลัวๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าความกลัวในอนาคตเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจเนี่ยก็ลงทุนอย่างพวกพอร์ตที่ให้ fund manager เป็นคนตัดสินใจให้นะครับหรือว่าเป็นการเกาะกระแสการลงทุนระยะยาวก็ได้นะครับเราก็จะมีพวก megatrend ต่างๆนะครับอาทิเช่นเรื่อง aging population ก็จะมีเรื่องของ health ของ healthcare เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหรือว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเราก็จะมี ช่วงหลังๆถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนให้ความสนใจมากเลยนะครับเรื่องของเทคโนโลยีเพราะว่าอย่างการ work from home หรือผลกระทบจากโควิดเนี่ยก็ทำให้คนเข้ามาใช้เรื่องเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับซึ่งเราก็มีหลายกองแล้วนะครับอย่างล่าสุดณวันนี้เนี่ยที่มี ที่เพิ่งจะปิด ไอ พี โอ ไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของ Eurotech นะครับซึ่ง
อืม
ถ้าเกิดว่าอย่างถ้ากอง
ครับ
tech เราก็จะมีสนใจในสหรัฐก็จีนนะครับซึ่งสหรัฐเราก็มีปัญหาว่า valuation อาจจะแพงไปนะครับหรืออาจจะโดนเรื่องของ กฎระเบียบเข้ามาควบคุมนะครับจีนก็ตอนนี้ก็ยังโดนจับระเบียบสังคมอยู่เยอะเหมือนกัน นะครับไม่งั้นไม่งั้นก็หามาตรงกลางๆหน่อยนะครับพวกยุโรป
<laughs>
tech นะครับก็ยุโรปเป็นประเทศที่มีกลุ่มประเทศที่มีเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ที่ค่อนข้างเยอะ
ครับผมครับ
เราจะไม่เห็น name ที่ค่อนข้าง well known อย่างพวก Google Facebook นะครับแต่จะเป็น name ที่เรียกว่าเน้นเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีจุด ได้เปรียบหลายๆอย่างนะครับไม่ได้อยู่ท่ามกลางระหว่างสงครามการค้าแล้วก็เป็นเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นเป็นต้นน้ำเหมือนกันนะครับมีเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ที่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะเป็นจุดที่ เปิดโอกาสให้นักลงทุนที่สนใจนะครับเข้ามาหาโอกาสเพิ่มเติมนะครับ
ครับผมครับได้ครับขอบคุณมากนะครับคุณสมชัยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณสมชัยอมรธรรมนะครับก็ เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและก็ลูกค้าสัมพันธ์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ KTAM นะครับแหมวันนี้มาให้ข้อมูลนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนการประหยัดภาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับตัวของ เอส เอส เอฟ นะครับคือไม่ต้องไปรอปลายปีนะครับปลายปีเนี่ยคือส่วนใหญ่ตลาดหุ้นน่ะมันจะขึ้นไปแล้วนะครับผมค่อยๆทยอยซื้อตอนนี้เลยนะครับก็นอกจากจะได้เรื่องของการประหยัดภาษีแล้วเนี่ยนะครับก็โอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนเพิ่มเนี่ยมันก็มีสูงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของ Capital Gain ของหน่วยลงทุนเองนะครับของราคาหน่วยลงทุนเองอันเนี้ยนะครับก็ก็จะได้รับประโยชน์ไปด้วยนะครับผมนะซื้อตอนช่วงที่ราคาหุ้นมีการปรับฐานมีการย่อตัวลงมานะครับผมก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับผมทั้งหมดนี้คือรายการ Fund for Fun คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันอาทิตย์ในเวลาประมาณบ่ายโมงตรงวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วผมและก็ทีมงานของข่าวหุ้นทีวีไลน์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน